นี่ค่ะแม่ ทานเยอะๆเลยนะคะ หนูซื้อจากร้านที่แม่ชอบมาเลย
เห็นปลาทอดแล้วคิดถึงปอนเนาะเสียดายปีนี้ไม่ได้กลับมาหาแม่ อดกินของอร่อยๆเลย อยู่ไกลบ้านแบบนั้นไม่รู้จะเป็นยังไงมั่งจะกินอิ่มนอนอุ่นหรือเปล่าก็ไม่รู้
แม่จะไปห่วงพี่ปอนทำไมนักหนา เผลอๆนะเขากินหรูอยู่สบายกว่าพวกเราด้วยซ้ำ
ก็แม่คิดถึงนี่นานๆจะเจอกันทีแต่คราวนี้ต้องรอถึงปีหน้าโน่นแน่
พี่พึ่ง ไปไหนอะ
ไปธุระแถวนี้แหละ ฝากดูแลแม่ดีๆนะ
ดูอะไรอยู่คะป้า
ดูช่องห้าโมงเย็น
แล้วพี่สุดหล่อลูกชายป้าที่ชอบเอาขนมอร่อยๆมาฝากทุกปีเขาไปไหนล่ะคะปีนี้เขาไม่กลับมาหรอ
โอ้ย ป้าก็น้อยใจอยู่เนี่ย เออแต่เห็นปอนเขาบอกว่าเขาได้งานใหญ่ด้วยนะคนระดับสูงๆต่างก็ชื่นชมกันใหญ่เลยผลงานคงดีด้วยแหละ
โหถ้าเก่งขนาดเนี้ยเดือนหน้าเขาคงได้เลื่อนขั้นเป็นผู้บริหารแล้วมั้ง
มันแน่นอนอยู่แล้วลูกชายป้าน่ะเขาเก่งไม่เหมือนใคร จริงๆนะเขาบอกว่าเงินเดือนเขาเป็นแสนๆเลย
เมื่อไหร่พี่พึ่งจะกลับมาเนี่ยนี่มันก็เย็นมากแล้วนะ
เออนั่นสิ นุกต้องรีบกลับไปช่วยแม่เปิดร้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ช้าจริงๆเลยฉันแค่วานให้ไปติดต่อเงินในสหกรณ์ไปเที่ยวเล่นที่ไหนเนี่ยไม่กลับบ้านกลับช่องสักที
ป้าแตนใจเย็นๆก่อนนะคะหนูก็ไม่ได้รีบขนาดนั้นหรอกค่ะ
ไม่ได้สิแม่แกรออยู่แป๊บหนึ่งนะ โทรไปก็ไม่รับอะไรนะลูกคนนี้
เออ
นี่ก็ใกล้จะถึงเวลาอาหารเย็นฉันแล้วด้วย ฉันก็ต้องกินยาตามเวลา เฮ้ย นี่ฉันจะฝากชีวิตบั้นปลายไว้กับลูกสาวคนนี้ได้ไหมเนี่ย
ป้าพูดแรงไปหน่อยไหมคะพี่พึ่งเขาก็ไปทำธุระให้ป้าไม่ใช่หรอหนูเห็นพี่พึ่งเขาก็ดูแลป้ามาตลอดเลยนะ ใจดีกับพี่พึ่งเขาหน่อยสิคะพี่พึ่งเขาก็เป็นลูกป้าคนหนึ่งนะ
ปอน นี่ลูกกำลังเดินทางมาใช่ไหม เนี่ยแม่เตรียมกับข้าวไว้เยอะแยะเลยนะ
เออแม่ครับ ปีนี้ปอนอาจจะไม่ได้กลับบ้านเหมือนเดิมนะครับ
อ้าว ทำไมเหรอลูก
เออพอดีไอตัวโครงการที่ปอนรับผิดชอบอยู่อะครับมันเสียหายปอนเลยต้องรับผิดชอบอะครับแม่ ไว้ปีหน้าปอนกลับไปนะครับแม่
จ้าลูก
แล้วอาการแม่เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ยสบายดีอยู่แล้วลูก แม่แข็งแรงจะตาย
นี่ ผมเห็นหมวกไหมพรมแล้วคิดถึงแม่ ไว้เดี๋ยวผมส่งกลับไปให้นะ
เราเอากลับมาพร้อมปอนก็ได้ลูก จะส่งมาทำไมให้เปลืองเงินเปล่า
แม่เอาไปก่อนเถอะกว่าปอนจะได้กลับอีก แล้วเงินที่ปอนส่งไปให้แม่ใช้อ่ะแม่พอใช้ใช่ไหมอยากได้เพิ่มหรือเปล่า
ๆ พอแล้ว ปอนเก็บไว้ใช้จ่ายเองบ้างลูก แม่เป็นห่วง
ครับ
แม่คะมากินข้าวเร็ว
งั้นแม่ไปกินข้าวเถอะครับปอนก็จะไปแล้วเหมือนกัน รักแม่นะ
อืม
แม่ หมอเขาไม่ให้กินของหมักของดองไม่ใช่เหรอคะแม่
นิดเดียวเองนะ แม่เพิ่งกินได้ไม่กี่คำเองนะ
งดที่แปลว่างด ไม่ใช่งดแล้วกินได้อยู่
แค่นี้ไม่ได้ทำให้แม่ตายหรอกนะ
แม่จะพูดแบบนี้ทำไมเนี่ย
เพิ่งมาพอดีเลย นี่ใช่ร้านที่แม่สั่งให้ซื้อจริงเหรอ
ก็ใช่นะคะ ทำไมเหรอคะแม่
วันหลังไม่เอาแล้วนะ ไม่สบายหัวเลย
แม่ลองใส่ดูดีๆอีกทีหรือยังคะ ของตั้งแพง
ไม่ลองแล้ว ไปไปไปเอาไปเก็บในตู้เลย
ค่ะ แม่
หุย นี่ปอนส่งมานี่
พี่ปอนส่งอะไรมาคะ
ไม่รู้สิ หุย นี่มันหมวกไหมพรมที่ปอนบอกว่าจะส่งมาให้แม่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ เพิ่งว่ามันเข้ากับแม่ไหม สวยไหมลูก
ค่ะ เข้ากับแม่ดี เดี๋ยวแม่รอตรงนี้ก่อนนะคะ แม่อาการเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
อาการของคุณแม่แย่ลงมาก มันลามเร็วเกินไป อาจจะอยู่ได้ไม่นานนะคะ ตอนนี้ถ้ามีอะไรอยากทำให้ท่านทำเถอะนะคะ ช่วงเวลาสุดท้ายแล้ว ญาติเองก็ทำใจไว้บ้างนะคะ เพราะว่าเขาไปได้ทุกเมื่อเลย
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณหมอ
โหป้า หนูไม่เอาด้วยหรอกนะ
อะไรของแก ก็แค่โทรไปบอกว่าฉันตายก็แค่นั้นเอง
ป้าแตนแบบนี้มันเล่นแรงเกินไปนะ หนูไม่เอาด้วยหรอก ทำแบบนั้นอะ
แค่นี้แกก็ช่วยฉันไม่ได้ ถ้าไม่ช่วยแกก็กลับไปเลยไป
อืม หนูต้องไปเปิดร้านแล้วอะแล้วป้าอย่าทำแบบนี้นะ มันไม่ดี เข้าใจไหม
นี่ใช่ภรรยาของคุณปอนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ทำไมเหรอคะ
พอดีว่าจะโทรมาแจ้งว่าป้าแตนเสียชีวิตแล้วนะคะ เมื่อเช้านี้
เออพอดีอีฟต้องไปทำงานนะคะ เดี๋ยวยังไงจะรีบกลับให้เร็วที่สุดนะคะ
แม่ ช่วงนี้แม่ดูแปลกๆนะ ดูร่าเริงผิดปกติ มีอะไรในใจหรือเปล่า ถูกหวยมาหรือไง
มาเดือ เกิดอะไรขึ้นอะ
เออ ก็เมื่อเช้าดิป้าแตนเขาเสียแล้วอะ
พี่พึ่งรับสายสิ
ออกไปเลยนะ
แกโกหก
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
พวกแกโกหก ออกไปเลย
โกหกอะไรกันคะแม่
หนูขอโทษนะคะแม่ ที่หนูไม่ได้อยู่ข้างๆลูกชายแม่ แต่ไม่เป็นไรนะคะแม่ เดี๋ยวแม่ก็จะไปเจอลูกชายแล้วนะคะ
หมายหมายความว่ายังไงเนี่ย นี่นี่พวกเธอ
แม่คะ ปอนเขาไม่อยู่แล้วจริงๆนะคะแม่ เขาประสบอุบัติเหตุจากที่ทำงานเมื่อหกเดือนก่อน แล้วพวกหนูก็หย่ากันก่อนหน้านั้นแล้วด้วย
ไม่จริง มันไม่จริงใช่ไหมพึ่ง มันต้องไม่ใช่ความจริง ไม่จริง
ใจเย็นค่ะแม่
ก็ก็ก็วันนั้นแม่ยังแชทกับปอนอยู่เลย ปอนยังส่งเงินให้แม่ แล้วก็ยังบอกแม่ว่า
ไม่ต้องหรอกค่ะแม่ หนูรู้แล้ว
รู้ รู้ว่าอะไร หมายความว่ายังไง
หนูเป็นคนทำทุกอย่างเองค่ะ
ไม่ต้องบอกแม่นะ พี่ไม่อยากให้แม่รู้อะ กลัวอาการแกจะทรุดหนักกว่าเดิม
ตอนนี้พี่ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากแม่เลยนะ
เออน่ะ พี่ไม่อยากให้แม่รู้ว่า ว่าลูกชายของเขาล้มเหลวแค่ไหน ทั้งเรื่องการงาน และก็คู่ชีวิต เอาเงินประกันหนี้ ให้แม่แทนพี่ทุกเดือนนะ แล้วก็แชทคุยกับแม่ทุกวัน เพราะว่าพี่ไม่อยากให้แกเหงา พึ่งช่วยดูแลแม่แทนพี่ได้ไหม
ได้สิพี่ปอน เพิ่งจะเป็นคนดูแลแม่แทนพี่เองนะ
ปอน แล้วแม่จะอยู่ยังไง
แม่ก็อยู่กับหนูไงคะ หนูอยู่ตรงนี้
ปอน ปอน
แม่ ไปกินข้าวกันหนูทำของโปรดแม่ไว้ด้วยนะ
ฉันไม่หิว
ไม่หิวยังไงก็ต้องกินนะคะแม่ แม่จะได้กินยา ไป ไปเร็ว
ก็ฉันบอกฉันไม่กินไง
ถ้าคนที่ตายเป็นหนู มันคงจะดีกว่าใช่ไหมคะแม่
แกพูดอะไรของแก
ก็ถ้าคนที่อยู่คือพี่ปอน แม่ก็คงจะมีความสุขมากกว่านี้ ถ้าพี่ปอนดูแลแม่ แม่ก็คงอยากจะกินข้าวกินยา แม่ก็คงมีความสุขใช่ไหมคะ
นี่แกกำลังอิจฉาพี่แกเหรอ เขาตายไปแล้วนะ
แล้วหนูไม่ควรอิจฉาหรอคะแม่ แม่ทำอย่างกับหนูไม่ใช่ลูกอะ เพราะว่าหนูไม่ใช่พี่ปอนใช่ไหมแม่ถึงไม่รักหนู หนูอยากให้แม่มีความสุขเวลาที่ได้อยู่กับหนู หนูอยากให้แม่รักหนูบ้าง
พึ่ง ขอโทษ
กับข้าวมาแล้วค่ะแม่ โหยวันนี้มีแต่ของโปรดแม่ทั้งนั้นเลยนะคะ
มาแล้วค่ะ หืมกลิ่นอะไรอะหอมจัง
แหมนุกมาถูกเวลาเลยนะ
มานกมาทานข้าวกันลูก
ด้วยความเต็มใจค่ะ
ทานเยอะๆนะลูก
ค่ะ
ก็พึ่งชอบนี่
กินนี่สิ
โอเค